สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะ มื้อนี้นุชดีก็สิมาพารู้จักกับเห็ดค่ะ เห็ด คำว่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็ มีหลากหลายชนิด มีตั้งแต่กินได้และก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เห็ดเกิดจากหยังวะติ เห็ดเกิดจากเชื้อราเนาะค่ะ ที่เรียกว่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดมีทั้งเกิดในป่าและก็หาเพาะปลูกเนาะค่ะเนาะ อย่างเมืองไทยเราก็มีเพาะปลูกเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมพวกนี้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าเห็ดมีดีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ฟังให้จบเด้อค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เห็ดที่เรากินอยู่นี่เนาะค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และก็มีสรรพคุณทางยา เพียบเลยค่ะ หนูดีขอยกตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ เห็ดหินจือจั่งซี้ คนจีนนิยม นำมาหาใช้เป็นยาเนาะค่ะ นานกว่า 2,000 ปีที่แล้ว เห็ดเนี่ยก็คือแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติเนาะค่ะ ที่ปราศจากไขมันค่ะ ประโยชน์ของเห็ดเนาะค่ะ 1ให้มีคุณสมบัติที่เพิ่มประสิทธิภาพในการ ระบบภูมิคุ้มกันเนาะค่ะ 2ก็เห็ดยังช่วยต้าน อนุมูลอิสระ 3 เห็ดยังช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเห็ดมีวิตามิน B และวิตามิน D สูง 4 ก็เห็ดยังช่วยลดไขมันในเลือดค่ะ 5 เห็ดยังช่วยลดอัตราความเสี่ยง ของโรคร้ายต่างๆ ยกตัวอย่าง โรคมะเร็งเนาะค่ะ โรคเบาหวานจั่งซี้ แล้วก็อัลไซเมอร์เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ยัง ลดอาการ หลอดเลือดหัวใจอุดตันพร้อมค่ะ และก็ยังช่วยให้ลดอาการ ความดันโลหิตสูงอีกเด้อค่ะเด้อ เห็ดนี่ เห็ดก็ยังสามารถเอามาปรุงเป็นอาหารเนาะค่ะเนาะได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ทั้งต้มทั้งแกงทั้งผัด ทั้งลาบทั้งก้อย เห็ดนี่ก็ยังเป็นเมนูจานโปรดของสาวๆอีกหลายคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันได้ กินแล้วมันบ่อ้วนนะค่ะ สรุปเนาะค่ะ ประโยชน์ของเห็ดนี่ 1ให้คุณค่าทางโภชนาการ และมีสรรพคุณทางยาสูง 2มีคุณสมบัติประสิทธิภาพในการ ระบบภูมิคุ้มกัน 3เห็ดช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ 4ช่วยลดอาการอักเสบของร่างกาย 5ยังช่วยลดไขมันในเลือด 6ยังช่วยลดอัตราความ เสี่ยงจากโรคร้ายต่างๆ เห็ดก็มีทั้งเกิดในป่าแล้วก็ปลูกเองเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้าไปหาเก็บเห็ดในป่าก็ระมัดระวังเด้อค่ะเห็ดเบื่อเห็ดกินบ่ได้ก็หลายแล้วก็สีก็ใกล้เคียงกันก็มีค่ะ เก็บมาแล้วก็ เก็บมากินก็ขอให้ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายก็ให้ขอ ถูกใจจั่งใดก็ขอกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณรักนะขอบคุณ
ได้เห็ดเบื่อเนาะค่ะนี่ก็เป็นสาวสวยในป่าค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเบื่อค่ะเห็ดที่กินบ่ได้เนาะ ผู้ใดเห็นอยู่ในป่านี่สีสันเธอสวยงามเลย แต่ก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือ